อื้อหือ น้ำขิงที่เผ็ดร้อนเนี่ยเขาบอกว่าช่วยป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ และสำหรับคนที่ท้องอืดนะครับ ช่วยขับลมได้ดีเลยแหละครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ หมอได้แจ้งมานะครับว่าการกินสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนทำให้เราสามารถที่จะป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ วันนี้ผมก็เลยอยากจะนำเสนอนะครับสำหรับวิธีการทำน้ำขิงดื่ม ซึ่งเป็นน้ำขิงสำเร็จรูป เราจะทำเป็นขิงผงสำเร็จรูปนะครับ เพื่อที่จะเก็บเอาไว้แล้วก็กินได้นานๆ มีวิธีทำอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ ต่อไปนี้ก็คือขั้นตอนและก็วิธีการทำขิงผงนะครับ อันนี้เป็นขิงนะครับที่ผมขุดมาจากสวนนะครับ แล้วผมก็ปอกเปลือกออกนะครับ นี่นะครับ เอาไปล้างให้สะอาดเลย อันนี้ผมชั่งเมื่อเช้านี่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ แต่ว่าผมจะใช้แค่ครึ่งกิโลนะครับ อ่า ออกมาครึ่งกิโลก็พอ ประมาณนี้นะครับ อีกนิดนึง นี่ประมาณนี้ ผมจะใช้เพียงแค่ครึ่งกิโลนะครับ แล้วผมก็จะหั่นให้เขาเป็นแว่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปบดนั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขิงที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นขิงแก่นะครับ ไม่ควรเป็นขิงอ่อน เพราะว่าถ้าขิงอ่อนเนี่ยมันจะกลิ่นมันจะเบานะครับ ความเผ็ดร้อนก็จะเบานะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ขิงแก่นะครับ ที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาไปนี่แหละครับ เอาจะเอาไปบดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่บดเนี่ยควรผสมน้ำลงไปด้วยเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้เขา บดได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ ถ้าแบบบดเพียวๆเลยนี่ก็โอ้โห มันจะบดยากนะครับ น้ำนะครับ อันนี้ครึ่งแก้วนะครับ ผมจะล้าง ผสมน้ำลงไปด้วยนิดหน่อยนะครับ เสียดายครับ โอเค ได้มาแล้วแบบนี้นะครับ นี่คือที่เราบดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะกรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ ใช้ผ้าขาวบางกรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ นี่ผมมีผ้าขาวบาง นี่นะครับ ผมก็จะกรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้เฉพาะที่เป็นน้ำขิงนะครับ คราวนี้เราจะมาดูส่วนผสมกันนะครับ ว่าเราจะผสมอะไรบ้างเพื่อที่จะให้เป็นขิงผงสำเร็จรูปนะครับ ส่วนผสมนะครับก็จะมีเกลือหนึ่งช้อนนะครับ ช้อนเล็กๆนี่นะครับ นี่ไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้เยอะไป แล้วก็ น้ำตาลนะครับ ผมใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ เพราะว่าจะให้มันสีแบบมันเข้มข้น นะครับ ผมก็เลยใช้น้ำตาลทรายแดง ท่านที่จะใช้น้ำตาลทรายขาวก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ สำหรับอัตราส่วนก็คือ ขิงครึ่งกิโลเนี่ยเราก็จะใช้น้ำตาลทรายเนี่ยครึ่งกิโลเหมือนกันนะครับ ประมาณนะครับกะระยะประมาณเอานะครับ ไม่ถึงครึ่งกิโลก็ได้ มันจะหวานเกินนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปค้างไฟนะครับ ไปด้วยกันเลยครับ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับ พร้อมกับคนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เริ่มจะเดือดแล้วนะครับ เริ่มจะเป็นฟองขึ้นมาเยอะเลยนะครับ คนเรื่อยๆนะครับอย่าหยุดคนนะครับ คราวนี้เราก็จะดับไฟนะครับ โอเค คราวนี้ได้แล้วนะครับ เราจะปล่อยให้เขาเย็นนะครับ หลังจากนั้นเราจะเอาไปบดอีกครั้งหนึ่งครับ คั่วประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เราก็จะได้เนี่ยครับ เป็นแบบนี้มา โอเค คราวนี้ คราวนี้ผมจะนำไปไปบดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นก้อนแบบนี้นะครับ แล้วเราจะไปบดให้มันเป็นแบบละเอียดเลยนะครับ บดเรียบร้อยแล้วผมก็จะกรองด้วยนะครับ นี่ สวยเลย คราวนี้ที่เหลือผมก็จะบดอีกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขิงผงสำเร็จรูปนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะครับ ผมมีน้ำร้อนหนึ่งแก้วนะครับ จะใส่ขิงผงสำเร็จรูปลงไป สองช้อน ปั๊บ ทำแบบนี้แล้วเราสามารถที่จะหาภาชนะมาใส่นะครับเป็นกระปุกอะไรก็ได้นะครับเก็บเอาไว้ได้เป็นปีเลยล่ะครับ อืม รสชาติกำลังดีครับเผ็ดแล้วก็หวานร้อนด้วยนะครับ ผมว่าอร่อยแบบนี้เก็บได้ไม่ถึงปีหรอกครับมันจะหมดเสียก่อนเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ภรรยาผมลองดื่มดูขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าพี่ๆทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ